จุดประกายความฝันให้ยิ่งใหญ่ ก้าวต่อไป ด้วยใจที่มุ่งมั่น ยื่นมือขวาประสานมือร่วมเดินสร้างฝันคงสักวัน ฝันนั้นกลายเป็นจริง หากมีลม หายใจใจต้องสู้ ให้มันรู้ ว่าเราก็ทำได้ อาจจะท้อ บางครั้ง ให้เราปรึกษาอัพไลน์ไม่มีใคร ข้างกายขอจงอย่าหวั่น จงสร้างฝัน ของเราให้เป็นจริง เพื่อได้สิ่ง ที่เราปรารถนา จงทุ่มเทกายใจ แม้กายจะอ่อนล้าเสียน้ำตา กี่ครั้งก็ยังสู้ต่อ หากมีลม หายใจใจต้องสู้ ให้มันรู้ ว่าเราก็ทำได้ อาจจะท้อ บางครั้ง ให้เราปรึกษาอัพไลน์ไม่มีใคร ข้างกายขอจงอย่าหวั่น
ยายเป็นเนื้องอกในราวนม อ๋อ ยายเห็นไหมว่าเขาเอาอะไรมาให้ รู้ไหมมองเห็นไหม
จงสร้างฝัน ของเราให้เป็นจริง เพื่อได้สิ่ง ที่เราปรารถนา จงทุ่มเท กายใจ แม้กายจะอ่อนล้าเสียน้ำตา กี่ครั้งก็ยังสู้ต่อ จงสร้างฝัน ของเราให้เป็นจริง เพื่อได้สิ่ง ที่เราปรารถนา จงทุ่มเท กายใจ แม้กายจะอ่อนล้าเสียน้ำตา กี่ครั้งก็ยังสู้ต่อ จงทุ่มเท กายใจ สู้ไปเพื่อชัยชนะ สิ่งที่ฝัน จะได้มา ขอเพียงตั้งใจ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจ
ครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
30 37ครับ
37
ครับ
อันนี้เนาะอันนี้แม่
แม่ครับ
อยู่ที่บ้านอยู่กี่คน
อยู่ที่บ้านกี่คน
อยู่ 4 คนครับ
อยู่สี่คน
ครับ
อืมแล้วเราได้ออกไปเล่นข้างนอกบ้างไหมเนี่ย
เดินเล่นแถวหมู่บ้านเลยครับผมครับ
อืมเดินเล่นแถวหมู่บ้านเนาะ
ครับ
มีรถมีอะไร รถเข็นอะไรนี่มีไหม
รถเข็นจักรยานไหม
ไม่มีเลยครับเดิน
จักรยาน อ๋อ
จักรยานโยกเราใช้ได้ไหม
ไม่เคยใช้เลยครับไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า
อ๋อ
แต่ผมถนัดเดินอย่างนี้ดีกว่าออกกำลังกายครับ
อ๋อ ถนัดเดิน
อ๋อถนัดเดินมากกว่า
อืม
นึกว่าอยากปั่นจักรยาน
นึกว่าจะปั่นจักรยาน
ดูท่า มันยากกว่าอันนี้เราเหมือนออกกำลังกายนะครับพี่ออกกำลังกายให้เส้นมันไม่ยุดนะครับ
<laughs> อื ม อ๋อ
เดินเล่น ทุกวันทุกวันมันก็เหมือนกับออกกำลังกายครับ
อืม วันหนึ่งเดินทุกวันไหม
ครับวันหนึ่งก็ 2-3 รอบครับ
อืม
เช้าก็2-3 รอบเย็นก็2-3 รอบครับ
เดินในหมู่บ้านหรือในบ้าน
ในหมู่บ้านนะครับถึงไปนู่น
โอ้โหเก่ง
เดินในหมู่บ้านนะ
ที่มานู่นที่
เก่งมากเนาะ
เดินเลยครับ
เดินรอบหมู่บ้านได้
อืม เดินรอบหมู่บ้านได้วันนี้เราได้ ของปันสุขจาก
ครับ
ปู่นะครับก็มีอะไรบ้างที่เราชื่นชอบเราชอบทุกอย่างหรือว่าเราชื่นชอบอย่างเดียว
ครับก็ คือผมดีใจมากกว่าครับ
อืม
ที่ครับผม ไม่ว่าของอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าผมดีใจที่พวกพี่ๆคิดถึงคนพิการอย่างผมเนี่ยครับ
อืม อืม
เพราะว่า มันยากมากคนที่จะ มา ให้ ปันสุขแบบนี้นะพี่ครับผม
อืม
ให้ของแบบนี้ ผมขอบคุณพี่ๆมากเลยครับ
อืม
ครับ
สาธุ
ขอบคุณน้ำตาด้วยครับ
ขอบ
อืม
ขอบ
เพราะว่าผมดีใจครับ คือผม อะไรก็ได้ครับที่ ยื่นให้ผม ได้อิ่มท้องครับ ครับผม
อืม
แต่ผม ดีใจจริงๆครับผม
อืม
อย่างเช่นไข่นี่ก็มีประโยชน์ได้กิน
อืม
ครับผม
อืม
คือว่ามีประโยชน์หมดเลยครับ
อืม
ผมดีใจมากเลยครับเพราะว่านานมากเลยครับ ที่ คนจะมาเยี่ยมถึงบ้านผมอย่างนี้นะครับ
อืม
แต่เขาก็มีแจกทั่วไปเลยครับแต่ว่าการที่มาเยี่ยม คนเยอะๆอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่ค่อยจะมีครับ
คนแรกเนาะ
นี่เป็นประเดิมแรกเลยครับ
เป็นคนแรก ผม
อืม
ดีใจ
ว่าแล้วคนแรก
ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากที่มีคนมาเยี่ยมถึงบ้าน
ครับ ครับครับ
อืม ก็ของแจกเราก็ได้ก็เคยได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้บ่อยมากเท่าไร
ไม่ได้บ่อยมากเท่าไหร่ครับ
อืม
คือ ตามที่เราเคยได้ครับผมแต่เขาก็ ไม่ทิ้งหรอกครับแต่เขาก็ ปั่นทั้งนู้นที่ทั้งนี้ที่นะครับไม่อาจจะไม่ค่อยถึงเราอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม
แต่ก็ไม่ได้โทษเขานะครับ
อืม
เขาเข้าใจเขาอยู่
ระหว่างของกับคนมาเยี่ยมเนี่ยชอบอันไหนมากกว่า
ผม น่าจะเป็นคนมากกว่าครับ
อืม
เพราะว่า ถ้าของเอามาส่งมาก็ ไม่ ถ้าคนมาก็ได้เห็น ความเป็นอยู่ของผมอย่างเงี้ย
อืม
ว่ามันโอ้ลำบากจริงต้อง เห็นสภาพผมเป็นอย่างนี้จริงๆครับนั่น
ครับ
แต่ว่าถ้า เป็นของมาก็ดีใจเหมือนกันครับแต่ถ้ามา
ครับ
ได้เห็นบ้านเห็นช่องอย่างนี้ผมดีใจมากกว่าครับ
อืมอยากให้คนมาเยี่ยมด้วยอยากมีเพื่อนเล่นด้วย
ครับ ครับ
เนาะ
เราก็มาบ่อยๆเลย
อืม
ครับผม
ครับ
ก็มัวเรื่อยๆลูกตาบ้านมัวเรื่อยๆ
มา
ครับ สาธุสาธุนะครับ
สาธุ วันนี้ก็เป็นเคสสุดท้ายนะครับสำหรับมหาทานบารมีวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญไปกับสายบุญทุกท่านก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุสาธุ
สาธุ
จบครับ เอาสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ